สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมจะสอนทำโรตีพิต้าไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ เราจะเริ่มจาก เตรียมนมก่อนนะครับนมเนี่ยที่ใช้เนี่ยเป็นนมอุ่นนะนมอุ่นไปทางร้อนใส่น้ำตาลทราย คน ใส่ยีสต์คนปิดฝาครบสิบนาทีแล้วนะครับใส่น้ำมันเนยเข้าไปคนให้เข้ากันแป้งนะครับใส่เกลือแกง คนให้เข้ากันใส่ยีสต์ใช้ช้อนคนพอแป้งจับกันเป็นก้อนแล้วเราก็เริ่มนวด วิธีนวดก็คือ ดึงขึ้นและกดลงดึงขึ้นกดลงหมุนกระมังไปด้วย พอเริ่มเป็นก้อนแล้วเราจะน้ำมันเนยที่ ติดที่ภาชนะเมื่อกี้เนี่ยมาใส่เข้าไป แล้วก็นวดต่อ นวดจนแป้งเนี่ยไม่ติดนิ้วแล้วเนาะแบบนี้ เราก็จะเอาลงไปคลึงกับแผ่นกระดาน ดึงขึ้นแล้วก็กดลง แล้วก็สลับตำแหน่งไปด้วย พอแป้งเนี่ยไม่ติดกันแล้วเราก็จัดรูปทรงแป้งเนาะให้เป็นกลมๆ จากนั้นเอาน้ำมันเนยที่เหลือมาทาใส่กล่องแล้วก็ปิดฝาไว้พักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงพักแป้งมาครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเอาแป้งออกจาก ภาชนะนะครับ จิ้มก่อนเนาะไล่ลมโรยผงแป้งที่พื้นกระดานนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ แค่ไม่ให้ติดกันก็พอเอาแป้งลงมาอันนี้คือการนวดไล่ลมเนาะแล้วก็ทำให้เป็นเส้นจากนั้นก็แบ่งแป้งพอแบ่งแป้งเท่าๆกันแล้วเราก็จะปั้นลูก ตอนปั้นลูกนะครับให้คุณเตรียมกล่องพลาสติกไว้เนาะโรยผงแป้งไว้นิดๆวิธีการปั้นลูกนะทำให้เป็นแผ่นเนาะ แล้วก็จีบข้างล่างเข้าหากัน จีบซ้ายจีบขวาจีบบนจีบล่าง แล้วก็คลึง แบบนี้เวลาเอาใส่กล่องพลาสติกวางให้ห่างกันนะครับเดี๋ยวแป้งจะพองขึ้นอีกเนาะเราจะปิดฝาพักไว้สิบนาทีโรยผงแป้ง โรยนิดๆเนาะไม่ต้องเยอะจากนั้นเอา ก้อนแป้งมาแล้วก็ใช้ไม้คลึง กลับด้านไปกลับด้านมาสลับด้านด้วย ประมาณนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหกนิ้วจากนั้นทำแบบนี้เนาะคือการเคาะแป้งออก แล้วก็วางพักไว้ ใช้ผ้าแห้งเนี่ยมาปิดไว้ พักแป้งมาสิบนาทีนะครับตอนนี้ก็เอาแผ่นแป้งลงกระทะเนาะใช้เป็นไฟอ่อนกว่าไฟกลางนะครับ ให้กระทะร้อนนะ แล้วพอลงมาแล้วเนี่ยวิธีเช็คว่ากระทะร้อนหรือไฟพอดีหรือเปล่าภายในสิบวิถึงสิบห้าวิเนี่ยจะมีลูกโป่งขึ้นแบบนี้ กลับด้านนะครับ นับสิบวิขอบของแผ่นแป้งเนี่ยจะเพเยอขึ้นมากลับด้าน พอกลับด้านมาแล้ว ก็รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป้งเนี่ยจะพองขึ้นมา พอพองทั้งแผ่นแบบนี้แล้วเราก็จะลงไปทาเนย จะทาเป็น เนยสดก็ได้หรือทาเป็นน้ำมันเนยก็ได้ จากนั้นเอาใส่ห่อผ้าไว้ก็ปิดหน้าแป้งเนาะ ดูนะครับแผ่นโรตีพิต้า ก็ ม้วนให้ดูเนาะ แบบนี้ แล้วก็ พับได้ ขยำ นุ่มมากครับ เดี๋ยวผมจะฉีกนะ ถ้าโรตีที่เราทอดได้พองเนี่ย ตรงกลางเนี่ยจะมีช่องแบบนี้เนาะ คุณสามารถทำไส้ แล้วก็มาใส่ตรงกลางได้ แผ่นโรตีเนี่ยมีความหนา นุ่ม มีกลิ่นหอมของน้ำมันเนยที่ผมทาไป เครื่องเทศทุกอย่าง มีขายในเพจนะครับ สำหรับคนที่สนใจจะเรียนทำเคบับ ครูรีฟรวบรวมเนื้อหาที่เกี่ยวกับเคบับไว้ในคอร์สเคบับและแรปโรล สอนทำแป้งเอง สอนทำซอสหมักเอง เตรียมของง่าย ทำสต็อกแป้งเก็บไว้ได้นานเป็นเดือน เนื้อหาคอร์สเคบับและแรปโรล คุณจะได้เรียนทำแป้งเคบับแบบธรรมดา แป้งเคบับแบบโฮลวีต ไก่หมักซอสบาร์บีคิว ไก่กรอบ กะบ้าบไก่หรือไก่บดหมักเครื่องเทศ กะบ้าบเนื้อหรือเนื้อบดหมักเครื่องเทศ เคบับไส้ไก่ทิกก้า เคบับไส้เนื้อทิกก้า เคบับไส้ปลาทอดทิกก้า เคบับไส้ทูน่า ทำเครื่องเทศสำหรับเป็นวัตถุดิบ ทำกินง่าย ทำขายก็ดี ไม่ต้องมีพื้นฐาน ทำง่ายมือใหม่ก็ทำได้ บอกสูตรอาหารให้หมด มีวิธีการทำแบบเป็นขั้นตอนชัดเจน เรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอ ดูซ้ำกี่รอบก็ได้ ดูตอนไหนก็ได้ สงสัยตรงไหนถามได้ตลอด ราคาเต็มของคอร์สนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษสมัครวันนี้ คุณจะได้รับส่วนลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสมัครทักข้อความเข้ามานะครับ